แล้วบ่
เห็นเอ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีสุขุสุคน
สุขุสุคน แหม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าจะผู้สุคน
โอเค
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนู อันนี้เนาะ กะเพราหมูกรอบ
สิเฮ็ดเมนูผัดกะเพราหมูกรอบพี่น้องเอ้ย
ผัดกะเพราหมูกรอบอืม
ที่บ่าวน้อยอยากกินหลายหลายเคยกินแต่อยู่ใน พู้น ห้างห้างแผ่นสิบมอเขาเจ้าขาย
แซ่บบ่
อันนี้เฮาก็หุงข้าวเนาะ
เออแซ่บ ก็เลยให้เอื้อยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดเป็นอยู่บ่
น้องเบิ่ง
อันนี้ก็หุงข้าวเนาะ
ไฟดับ
ไฟดับเลยนี่หุงข้าวแบบโบราณเลย
มื้อนี้ไฟดับ
อันนี้ก็เฮ็ดเป็นหรือบ่เป็นก็ท่าลุ้นเนาะ
ท่าลุ้น
ก็บ่เคยเฮ็ดปานใด
บ่เคยเฮ็ดบ่
เออเห็นเขาเฮ็ดอะนะ
อืม อิหยังเราเอามาต้มก่อนบ่
อืมอันนี้ต้มหมูก่อนเนาะแล้วก็ให้มันสุกหั้นนะ ให้มันลวกมันนั่นแหละ น้อยหนึ่งแล้วก็มาทอด
โอ้โห
อืม
ต้มก่อน
ถ้าไผ มีสูตรก็บอกแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
มีสูตรจั่งใดเนาะ
สูตร
เพราะว่าข้อยเคยกินหั้นนะกินอยู่ไทย แซ่บอีหลีเอ้อ บ่เคยกินแบบนั้น
ถ้าผู้ใดมีสูตรก็บอกแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเฮ็ดแนวใด
อาหารไทยกูก็มักแบบผัดกะเพรา แล้วก็ยำ
ไปเด้อบ่มาเด้อเนาะ
พวกยำปลาหมึกพวกยำพวกผัดกะเพราเบิดใจ
ยำบ่ โอ้ อืม
กินปลาหมึกบ่ได้คือเก่า
อ่ะสบาย
เออ
สบาย
ดี
เฮากินบ่ได้
ดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไอ้สุก
มาแต่หน้าเนาะมื้อนี้
หือ
ลวก
เสียงน้องนิวเฮ้ย
เฮ็ดหยัง
บรรเลงเพลงนะ
อ่ากะเพราหมูกรอบ
สูตรกะเพราหมูกรอบ หรือจำสิทอด
เคยกินอยู่
จำสิทอดอีก
แป๊บเดียว ไฟแห้งอะทอดปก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 
ทอดกุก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  โอ้หุงข้าวมื้อนี้บ่
อันนี้ลวกเนาะ
ลวกมันก่อน
กระต้มให้มันสุกนี่แหละเนาะ
ใช้มันหอมบ่มีสีมันสั่น
เด้สีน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 ตัว
สิในหนัง
เอาว่าเขาให้ต้มแต่อันนั้นมันแต่หนังมันเขา
<laughs> ขาวซุย
ต้มน้ำเบิดนั่นแหละ
โอ้ปลาได้หลายเนาะอีพ่อแล้วไปใส่
เออไปให้เบิ่งปลา
เออไปเบิ่งปลาก่อนพี่น้อง
โอ้มื้ออื่นไปยามก่อน
อีพ่อเลาไปใส่หม้อง โอ้
มื้ออื่นไปยามเนาะ
เห็นบ่อืม ได้หลายเติบเนาะพู้ โอ้ยไคกว่าข้อยไปตึกขุมตึกแห <laughs> อิสังอันนี้โอ้พี่น้องเอ้ย
สิใส่ขี้
อืมแต่อยากไปยามเด้มื้ออื่นเช้า
เฮ็ดปลาแห้งนะแม่
ฮะ
ปลาแห้งบ่
สิกินเบิดบ่เบิด
นี่แม่สิซอย
สิเฮ็ดอะไรซะ
ปิ้งไว้ปิ้งไว้อันนี้นะ ว่าแต่สิไปเฮ็ดปลาแดกนะ
เอาไว้ปิ้ง
บ่เฮ็ดดอก
อืมมันหายาก
โอ้ เอาอย่า เอาไปให้
สิเฮ็ดปลาแดกบ่
เพื่อนพวกไอ้จ้อยเนี่ยเขากินอิหยังเขาบ่มีแนวกิน
อืม
อันนี้เฮากา ที่จริงเขาจิ้มจิ้มหมูก่อนมาจากเนาะ
มึงเฮ็ดบ่เป็น
<laughs>
เขาแบบเขาจิ้มหนังมัน
บ่
โอ้จะมาใส่น้ำมันได้แท้
ไม่แต่ว่าทอดหมู
อ่าอันนั้น
เขาจิ้มหนังมัน
เอามาซุปถ้วยเอาไปให้เขาไปให้
ใจซอยหมูไปใส่
เด้
จ้อยเนี่ย
โอ้ยหนังโว้ย
นั่งมาหน่อยเดียว
แต่ว่าเขาเอาเป็นหนังหนาๆ
เอ้าหมูอีแม่แล้วซื้อมาแบบนี้เลย
อืม
มีแต่สีอินโอ้ยเอาแต่หนังกับสีน้อยหนึ่ง
ก็ย่างแหล้วมันสีนแล้วมันจะแสบ
อืม
ทอดไปเลย มันสิ
ใส่เราได้เนาะ
อืม
เออ
มาทอดให้หนังมันฟู
เห็ดหมัวเลย
กะเพราหมูกรอบ <laughs> มันสิเป็นอยู่บ่ดิ เป็นหั้นแหละเนาะ บ่ได้มั่วดอกฝีมือเชฟ
เห็ดหมัวสัวเลย
เชฟกระทะเหล็ก
ต้องซื้อแบบหมูสามชั้นหั้นเนาะ
เออตรงหมูมีนางงำค่ะยาว หมูสามสัตว์นะ เปิดเลย
ตำบักพริก ใส่กับผักเทียม เตรียมไว้
เนี่ยว่าหาหมูเขากรอบแล้วบ่
อืมใกล้แล้วใกล้แล้ว กำลังแดงๆ ตัวนี้หุงข้าวพี่น้อง อืมตอนนี้ก็เอามาหั่น
ขั้นตอนการหั่น
เอา ผัดกะเพราหมูกรอบพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยก็อยากกิน มาพี่ <laughs>
ไฟดับโอ้
เออยากเนาะ
ลำบากลำบน
ลำบาก
สิเมิดแน่บ่จักพี่น้องมื้อนี้เนาะ
อืม
เพราะว่าถ้ามันมืดก็ขอโทษขออภัยเด้อ แต่ก็สิได้ยินเสียงอยู่บ่ได้ไมค์เราก็บ่มาใส่
<laughs> ก็ต้องเว้าดังๆแหน่มันจั่งสิได้ยิน เว้าบ่ดังนี่ก็ไม่ได้ยินนะ
ขอโทษขออภัยผิดพลาดประการใด
หลังจากทอดแล้วก็เอามาซอยพี่น้องเอ้ย ผัดกะเพราหมูกรอบ
อืม
แซ่บแซ่บโลดมื้อนี้ เขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้บ่วะให้กิน
อืม จั่งซี้แหละมั้ง
<laughs> เนาะ แซ่บแล้วนะ
อันนี้มันกะหอนยังหอนเนาะก็ได้ต้องขีบเอา
อาหารเย็น เมนูแซ่บๆวันนี้ โอ
กินป้ระหยัดประหยัดใช้ข้าวได้หลายไข่ดาวบ่มีเนาะ
ย นี่ก็บักหลายนึงนะ
เอาไฟมาแล้วบ่นี่โอ้โห
โอ้ย
เอาไฟไฟตัวนี้เนาะ
ไฟตัวนี้เด้
นี่วะ
เป็นอยู่บ่
หากินนะพี่จะแซ่บ
ตัวนี้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ซอยแล้วแล้ว แล้วก็เกียมผักเกียมหมี่แล้วก็สิลงมือ
ลงมือผัด
ผัดกะเพราหมูกรอบ สูตรผสมก็มีบักถั่ว หัวหอม ใบกะเพรา แล้วก็ผักกาด แล้วก็หมู
บอก
มองตัวใด
สิมากินกันเลยเฮ็ด
อ้าว
แซ่บๆเอ้า
อ้าวหมอดำเลย
เอาคือเปลี่ยนหมอ
ลงแล้วหมอตัวนั้นดับ
แม่ก็คั่วปลาทันแล้วเนาะ
อืม
หลายเติบพี่น้องเอ้ย
หลายเติบ
พอได้ปิ้งพอได้เฮ็ดเมนูเมนูแกง
มันตัวน้อยแหน่
มีแต่ปลาเค็ง
ปลาเค็งเพื่อสิซอเก็ด
อืมลงมือแล้ว
นี่เราก็เอาผักไปใส่
อืม
แล้วตัวนั้นบ่ฮะโมฮะ
อืม
ที่มันเดียวเนาะแต่มันหดเนาะ
อืมแล้วแต่จะพอกินอยู่บ่เลย
พออยู่ดอก
นี่เราก็ใส่น้ำมันก่อนอย่าข่าวเบื่อกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมีแต่คลิปกับข่าวกับฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อ
กำลัง
แม่น
ถ้าผู้ใดใจดีกะบ่กดข้ามโฆษณาให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากมาเบิ่ง
กอดเนาะพี่น้อง
ข้าม
มา
สาร
เป็นกำลัง
แม่น
ขอดดู
ใจให้ในเด้อ
<laughs>
บ่ได้ไปใส่เนาะ
พอได้มีเงินค่าคลอดลูกจักหน่อย พี่น้องเอ้ย
เก็บไว้ค่ากอดลูกนั่นแหละ
<laughs> อืม
เนาะเราก็เอาพริกลงก่อนเนาะ
อืมลงเลย
เผ็ดบ่จัดเนาะ
เออ ข้าวเฮ็ดอันนี้ก็เผ็ดๆหั้นแหละ ผัดกะเพรา
เอ้า
ซะมั่วโอ้
เอาพริกลงแล้วเราก็เอาพริกใส่อีกวะเอาอีกเนาะ
เอาอีกก็ได้
อย่ามันบ่เผ็ด
ใส่พริกเผ็ดๆแหน่มันจัง
โอ้กลิ่นมันแห้งแล้วพอแล้ว
มัน
มันมีหมอเลย
จังสิบ่เปลือง
ใส่หมูลงเนาะบัดนี้พี่น้อง
ใส่นัวๆเด้อ้เพื่อเขาหอม
โอ เขาจะผัดแนวนี้ดอก
โอ้ย
ใส่ปลาเครื่องปรุงรสลงเนาะเพราะว่าอันนี้ต้องใส่
<laughs>
ใส่น้ำตาลกับชูรสนำ
ถามหมดทุกคนแล้วเด้อ
อาจารย์เบิดซุคนเอ้า น้ำตาลกับน้ำปลาบ่
น้ำตาลกับน้ำกับชูรสนี่แหละเอาน้ำมันหอยลง
อืม ไปแล้วกลิ่นหอมอยู่เนี่ยเลยพี่น้องเอ้ยบ่เคยกินเด้นี่ อยู่เรือนอีแม่ก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ดได้แบบนี้อาหาร
เนี่ยเราเห็ดบ่เป็นนะ
เฮ็ดบ่เป็นแม่น
น้ำปลาใช่ไหม
พา เฮ้ย
ใส่ได้เนาะ
อืม
อย่างมันเข้ม
เอ็งไปกินอยู่แซนซิส จานละสิบห้าพัน
โอ้
โอ้มันเกินไป
จานละห้าสิบบาท
จานละห้าสิบบาท
โอ้ย บ่ถึงสิบห้าพัน
อ่ะก็ห้าสิบ
เออ หกสิบบาทถูก
เออ
อืมมันได้จังได
เก้าบาท
สิบห้ามา
อ๋อเก้าบาทก็หาพัน
สิบห้ามาหารอันนี้ไหม
สิบ เก้าบาทก็เกือบหาพันนะอ่ะ
อืม
สมมติ สี่สิบบาทก็สิบพัน
นี่น้อย สิบห้าพันกีบเงินเดือนนี้มันก็สามหนึ่งห้า สี่สิบเจ็ดบาท
เนี่ยก็เกือบเหลือสามบาทหนึ่ง
เออเดี๋ยวบ่แม่น
เออ
บ่แม่นมาหารลืมว่าสามหนึ่งห้า สี่สิบเจ็ดบาท
เนี่ย
อ่ะ
เหลือสามบาทก็หาสิบบาทแล้ว
แต่ยังว่ามันบ่ถึงแต่ยังว่าหมอนี่
อืม
เหลือสามบาทนึง
โอ้
มันสี่สิบเจ็ดบาทมันถึงบ่หาสิเอาแล้วมันบ่ถึง
เหลือสามบาท
อื้อหือ กลิ่นหอมนัวเนีย <laughs>
นี่
กลิ่นหอมนัวเนีย
เราก็สิเอาหอมลงก่อนเนาะพี่น้องหอมกับถั่ว ถั่วว่าให้มันสุก
โอ้
ตัวนี้เราสิเอาลงพร้อมผักกะเพราเนาะ เพราะว่ามันแห้ง
โอเค สูตร เอื้อยข้อยบ่คิดว่าเลาสิเฮ็ดเป็นหั้นนะ คือ
เคยอยู่ร้านอันน่ะร้านอาหารตามสั่งร้านส้มตำ
บ่ โธ
ก็เลย่เฮ็ดเป็น ไฟมันบ่แห้งเนาะ เพราะว่ามันบ่คือแก๊ส
ไปเฮ็ดขายได้เลยเดะนี่ ส่ำนี้ก็ได้สิบจาน
แม่นบ่เหลือประมาณสามสี่จาน
บ่ <laughs> คือจั่งเขาเอาเขาเอามาหั้นน้อยเดียวหนึ่งนะ
โอ้หมูกรอบนะบ่
เออ
ได้ไปสิบหั้นแหน่เฮ้ยเพราะว่าหมูกรอบมันแพงเด้
อืม
เพื่อมันสิเฮ็ดได้เนาะมันทอดได้ขั้นตอน มันก็สิแพงแหน่เขาขาย
ดงใส่เดือดดีบางอย่างนี่พี่น้องเอ้ย
ดีค่ะเนาะ
เนาะ
คะนอ
รสดีอันนี้เขาเอิ้นรสดี
ค่ะเนาะ
เออนี่ข้างนอกอร่อย
เออ <laughs> ชิมชิมชิม
ชิมเบิ่งค่ะ ชิมน้ำ
อืมแซ่บพี่น้อง
อืม
อืม
อร่อยวะ
เชื่อแต่หมูมันแบบบ่เป็นหมูกรอบแบบข้าวทอดนั่นนะเนาะข้าวจิ้มจิ้มนะ
วะ
อืม
ถ้าจิ้มก่อนวะ
อืม
ใส่น้ำปลา
มันต้องจิ้มก่อน
ใส่กะทิ
ส่ำนี้ก็หน้าตาโอเคนะ
แล้วกินยำเลย
เออมื้ออื่นก็กิน ตื่นเฮ็ดกินตอนเพล
ผักลงเลย
เอาผักลงเลย
อืมภาพกล่องตัวนี้งามเนาะเอาคือบ่ใส่เสียงมันสิดังอยู่บ่
ผักกาด
อันนี้จังหวะเว้าดังๆเอา
คือบ่ใส่ไมค์
ตั้งอยู่ดอก
มันดังแบบแจ๊บแจ๊บแจ๊บเลยเด้อบ่เสือ
อีผักกะเพราเฮาใส่ได้โพดบ่จัก
แต่เบิดหันแหล้ว
บ่
เออมันจะหอม
โอ้
ผักกะเพราเฮาหลายอยู่ เต็มกกอยู่
ใส่ใส่แต่ผักกะเพราบ่เห็นใส่ผักแนวอื่นมันสิอิ่มอยู่บ่สุ
โอ้บักหลายปานหนึ่งแม่
ยิ้ม
กูย้านบ่อิ่มว่า
โอ
แม่ย้านบ่อิ่ม
้ยหม้อบักใหญ่มันนั่งแม่
เหมือนบ่
ว่า
อืมเบิ่งหน้าตา
ไปจังหันก็กินอยู่บ้าน
ใกล้ๆนี่จักหน่อย
เออจั่งซี้แหละ เอฟ ซี จั่งสิเห็นชัดเจน
เนาะ
อือ พอมันสิเฮิงแหน่เนาะมันบ่คือแก๊สถ้าแก๊สนี่แล้วแต่เฮิงละ แป๊บเดียว พอไฟถ่านเราแต่มันก็สิหอมกว่าแก๊สเด้พี่น้อง มันสิแซ่บกว่า
เนี่ยมานี่นี่ติยิ้มบาดหนึ่ง ยิ้มมาอีก <laughs> พอแล้วบ่เฮ็ดหน้าปก
มันก็ดังอยู่บ่เสียงนะลองฟังดูครับ
อืมเสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วแต่
เสร็จแล้ว
โอ
น่ากิน้บ่
ตาแซ่บ คือในห้างเขาโลดแน่
บ่
อือ
นี่ผัดกะเพราถ้า
อืม
ทอดบ่สู่ปลา
เป็น คะน้าก็ได้เนาะ
โอ้
ข้าวหุงพี่น้องเอ้ย
หุงหม้อ โอ้คิดฮอดแต่ข้าวยังน้อยเด้แต่ข้าวบ่มีไผหุงข้าว
มันเทื่อกับไหมเนาะแม่เนาะ
หุงข้าวกินกับน้ำปลา
เออ อืมหุงหม้ออันนี้แฮงโอ้เฮ้ย
หอมเนาะ
อืมงามดีอ่า
โอ้งามเนาะ บ่ไหม้
แต่ว่ามันหอมกว่ากันนะแม่
เครื่องดุม
คิดฮอดอีพ่อพุ่นแหละก็สิเลาให้กูหุง
แล้วให้เจ้าหุง
อืม
หุงเป็นอยู่บ่
เลาโซบัดใดแต่กูเบิ่งเลา
โอ้ยามเราบ่สบายบ่
เด็กน้อย เด็กน้อยๆบ่จักหุงบ่เลาก็บอกแนวนั้นแนวนี้ใส่น้ำขอมือหนึ่งนี่จื่อเลย
<laughs> ใส่น้ำขอมือหนึ่งบ่
อืมแล้วก็เอาไฟอ่อนๆไว้
ว่าจะเฮ็ด
เออ
ข้อยบ่กิน
มื้อนี้กินข้าวกลางไฟดับพี่น้องเอ้ย ไฟดับแล้ว
อึ๊บปัง
เฮ็ดแก้
ไปแก้เหรอ
น้ำพริกน้ำปลา
บ่
อืม
เมนู มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวก่อน
แล้วมันซี่ หอย หอย
เอามาใกล้ๆก่อนติ
มันได้สีเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้บัดนี้
อืม
ราดน้ำปลาใส่
อืม
หอยวันนี้เนาะ
เออไว้หั่นแหละ
เฮ็ดนี่บ่
อืม
ย่างแล้วพ่อแล้วบ่ถ่ายหรอกมันมืดเนาะ
อืม
แล้วมันสิบ่เห็น
ถือว่าเป็นอาหารดีพี่น้อง เฮิงๆกว่าสิได้กินเนาะ
มาแล้วมาแล้วแซ่บเลย
อื้อแซ่บบ่แม่
เนี่ยเรากินบ่เป็นนะต้องตักน้ำปลาใส่น้ำ น้ำจิ้มมันนะ
มันเป็นบ่อนเขาเห็ด
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
กินเป็นนัว
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย
อร่อย
ไปกินก่อน
น้ำปลาใส่
นี่ก็มา
หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง <laughs> เฮ็ดหยังนี่
รักษา
รักษาสิวให้บะเท้าหน่อยๆ
รักษาสิวให้ อันนี้ลูกชายหล้า
อ่ะ
สิวมันขึ้นเป็นหลาย
สิวขึ้นหลายหลาย
ถ้าเอามัก เออเอาอันนี้มาใส่ เช้า
อืมผู้สิวเต็มหลังพี่น้องเอ้ย น้อยๆฮะ อืมพี่น้อง มี เอฟ ซี คอมเมนต์เนาะว่า ไฟอยู่บ้านมันบ่มีบ่ มีเนาะพี่น้องว่า ไฟมันก็มีแต่ว่ามันบ่ค่อยรุ่งอะนะถ้ากรณีที่ไฟมาก็มันก็บ่รุ่งตอนนี้ไฟดับเด้อพี่น้อง ดับเบิดมืด ดับแต่เว็นๆพู้นแล้วก็ จนฮอดพี้สิสามทุ่มแล้ว ก็ยังหลับอยู่คือเก่า บ่ทันได้มา แล้วก็สิจบคลิปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเนาะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆพี่น้องที่ให้กำลังใจตลอดมาเนาะ นี่อยู่กับแม่กับน้อง
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อพี่น้อง
ฝาก อืม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กำลังใจแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพื่อสิได้มีเงินเก็บไว้ไปคลอดลูกเนาะ แล้วก็ ที่เราก็ได้ยินข่าวว่า ไทยสิเปิดประเทศแล้วเนาะ เดือนตุลาให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปได้ แต่ว่าต้องกักตัวเนาะสิบ สิบสี่มื้อคือเก่า แต่ว่าเราก็บ่รู้ว่ารายจ่ายมันเท่าไหร่ อาจสิแพงเนาะ เพราะว่า ถ้าเราเป็นเข้าไปในท่องเที่ยวอะ เขามีกับข้าวกับน้ำให้เราตลอดเนาะ ตรวจไข้ให้เราตลอด
พอละ
ก็คือสิแพงนั่นแหละเนาะ เราก็บ่รู้
เออเอาจั่งใด
แต่เราบ่รู้ชัดเจนเนาะ แต่ว่าก็ได้ยินข่าวมาแบบนี้ ข้อยก็เบิ่งข่าวมาจาก YouTube คือกันเด้อพี่น้อง กะ ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อ จบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย